อ่ะทีนี้เราไปกันที่จังหวัดกระบี่กันมั่งค่ะมูลนิธิเอเชียเพื่อการศึกษาและพัฒนาสังคมจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้รวมกับสมาคมฟื้นฟูมรดกอิสลามประเทศคูเวตได้มีการมอบถุงยังชีพค่ะให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ประชาชนในพื้นที่ตำบลเข้าครามอำเภอเมืองกระบี่ทั้งหมดทั้งเพห้าร้อยครัวเรือนค่ะ พิธีมอบถุงยางชีพให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะอันนี้เขาจัดขึ้นในพื้นที่ตำบลเข้าครามแล้วก็ตำบลเข้าทองอำเภอเมืองกระบี่จำนวนห้าร้อยชุดค่ะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะจัดขึ้นที่สนามยาเทียมคูเวตอารีนานะคะมูลนิธิเอเชียเพื่อการศึกษาแล้วก็พัฒนาสังคมจังหวัดกระบี่ก็ได้ร่วมมือกับสมาคมฟื้นฟูมรดกอิสลามประเทศคูเวตให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะโดยมีนายส้มชายห้านภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานพร้อมด้วยเซกอัสอัดอัสซาวารีนะคะเป็นตัวแทนสมาคมฟื้นฟูมรดกอิสลามประเทศคูเวตแล้วก็มีคณะครูโรงเรียนคูเวตพิทยาพัฒน์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาเข้าร่วมค่ะ
ครับตัวแทนสมาคมฟื้นฟูมรดกอิสลามประเทศคูเวตแกก็บอกว่าประเทศคูเวตเป็นประเทศที่สร้างแต่ความดีในการบริจาคนะครับในการให้การช่วยเหลือทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการช่วยเหลือในเรื่องการศึกษาการช่วยเหลือสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับมูลนิธิเอเชียเพื่อการศึกษาและพัฒนาสังคมจังหวัดกระบี่ในการที่จะช่วยเหลือในการพัฒนาการศึกษานะครับบรรเทาความเดือดร้อนไม่เฉพาะจังหวัดกระบี่เท่านั้นนะครับแต่จังหวัดอื่นๆในประเทศไทยด้วยโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดพเนียนะครับนะ
ค่ะ
ที่ประสบอยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับ
อืม
ที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ